สวัสดีครับแฟนคลับชัยนาททุกคนผมรัชพลนาวโนนะครับปีใหม่นี้ก็อยากจะให้แฟนคลับชัยนาททุกคนมีความสุขก็คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาแล้วก็ส่วนเรื่องฟุตบอลก็จะทำให้ติด1 ใน 5ให้ได้มีความสุขทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสุเมธยูโตนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้แฟนคลับ CHAINAT FC ทุกคนนะครับมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ได้อย่างที่หวังนะครับแล้วก็พวกผมก็จะทำหน้าที่ของนักฟุตบอลชัยนาทให้สุดความสามารถครับให้สมกับที่แฟนบอลตั้งใจและหวังไว้กับทีมนี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนพลปีตาฝ่ายครับก่อนอื่นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแฟนคลับ ชัยนาทด้วยนะครับ ก็เพิ่งมาใหม่เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ แฟนคลับ ของชัยนาทมีความสุขมากๆครับทำอะไรคิดอะไรก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ลืมไปในปีเก่าก็ปีใหม่ก็จะมีแต่สิ่งดีๆทั้งแฟนบอล ด้วยแล้วก็ทีมชัยนาทด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเฉลิมเกียรติสมบัติปันครับปีใหม่นี้ขออวยพรให้กับแฟนบอล CHAINAT FC ขอให้มีความสุข กันทั่วหน้าทุกๆคนครับมีเงินเป็นกองมีทองเป็นถังมีตังเป็นกระบุง ขับรถก็ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในสติไม่ห่วงตัวเองก็ขอให้ห่วงเพื่อนร่วมทางนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แฟนคลับ chainat FC ครับผมดัมมี่ภูดลสุวรรณชาติครับปีใหม่นี้ขอให้แฟนคลับ chainat FC ร่ำรวยเงินทองทุกๆคนครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับผมต้องณภัทรทัพเกตแก้วครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้ แฟนคลับชัยนาททุกคนขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองขอให้โชคดีทั้งปีครับ ก็ยังไงก็ฤดูกาล 2013 ครับก็ฝากถึงแฟนบอลทุกท่านครับให้เข้ามาเชียร์กันในสนามเขาพองสเตเดียมให้มากครับเพราะว่าปีนี้ผม มีความมั่นใจว่าทีมเรากำลังมีความมั่นใจมากขึ้นครับยังไงก็อยากมีติดไว้ สักถ้วยหนึ่งเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนบอล chainat FC ทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับผมธนงศักดิ์ พรหมดาชครับสวัสดีแฟนคลับชัยนาททุกคนนะครับผมกลับมาแล้วครับกลับมาในนามเบอร์ 9 ครับให้แฟนคลับชัยนาท ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับปีใหม่ปีนี้ ก็ขอให้กองเชียร์ชัยนาททุกคนนะครับมีความสุขในวันปีใหม่นะครับเดินทางปลอดภัยไปเที่ยวไหนก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้รวยๆทุกคนนะครับฝากกองเชียร์ทุกคนนะครับช่วยเชียร์ชัยนาท FC ครับผม จะกลับมาทำชัยนาท FC ให้ยิ่งใหญ่อีกครั้งนึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันชนะอัตนาครับก็ย้ายมาอยู่นี่ก็ จากสังกัดอาร์มี่ครับก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้แฟนบอลชัยนาททุกท่านขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ระวังด้วยครับปีใหม่ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมปวินวัฒน์บุญยงครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้แฟนคลับชัยนาททุกคน มีความสุขมากๆ แล้วก็เดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางไปกับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยครับ แล้วก็ สุราก็ขอให้ พอดีครับไม่เกินครับสุขสันต์ปีใหม่ครับ
สวัสดีครับพิทักษ์น้อยขวาครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้แฟนคลับ chainat FC มีความสุข เงินทองไหลมาเทมากันทุกคนนะครับ Happy New Year ครับ
อ๋อสวัสดีครับ ผมสุเชษฐ์งามทิพย์ครับ ก็ฝากถึงแฟนบอลชาวชัยนาทนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ดูแลสุขภาพเที่ยวกันให้น้อยๆนะครับ ระวัง เป็นอะไรด้วยครับ ดูแลสุขภาพครับ ขอปีใหม่นี้โชคดีครับผมครับ
สวัสดีครับผมโชตินันท์วีระพัฒนพงศ์ครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ พี่น้อง จังหวัดชัยนาทครับเที่ยวกันอย่างมีความสุขเที่ยวกันอย่างปลอดภัยไม่กินแอลกอฮอล์ให้กินก็กินให้น้อยที่สุดครับครับขอให้มีความสุขมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมกฤษกรเกิดผลนะครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้แฟนบอลชัยนาทก็มีความสุขครับ มีความรุ่งเรือง แล้วก็ติดตามผลงานของchainat FC ได้ ในปีหน้านะครับ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อแฟนบอลชาวชัยนาทครับ มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมสิงห์ขอนมังคุดครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทและใกล้เคียงรวมทั้งสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมอยุธยาอ่างทองลพบุรีแล้วก็สิงห์บุรีทั่วประเทศไทยเลยครับมีความสุขมากๆสำหรับปีใหม่นี้ปีใหม่นี้ก็ขอให้สังสรรค์กันพอสมควรครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันคนไทยด้วยกัน อย่าลืมอีกอย่างฝากก็ปฏิทินลีโอครับกำลังจะออกใหม่สำหรับปีใหม่นี้ก็ติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นคนหนึ่งเป็นแฟนคลับปฏิทินลีโอครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ My name is Obama Joseph Florent. I have to say สวัสดีปีใหม่ to everybody in China, and I think for this year I will play for Chainat FC and then I will give my best. Thank you. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ My name is Kandel Jack Singh, Jaggy. I want to wish you a happy new year, all the chainat FC fans. สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ I'm Jose Pedrosa Galan, and I wish you Merry Christmas and a Happy New Year for Thailand and especially for Chainat. สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้แฟนบอลชัยนาทนะครับแล้วก็แฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับมีความสุขกับการฉลองปีใหม่นะครับแล้วก็ถือว่าปีนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนได้เรียนรู้นะครับปีไหนกำลังจะมานะครับขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับปีใหม่ปีหน้านะครับขอให้เป็นแฟนบอลชัยนาทและแฟนบอล แฟนคนไทยทุกคนนะครับ มีความสุขกับปีใหม่แล้วก็อย่าลืมนะครับแฟนบอลชัยนาทนะครับฤดูกาลหน้านะครับต้องมาเชียร์ทีมชัยนาทนะครับในบอลไทยพรีเมียร์ลีกสำหรับฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็อยากจะให้แฟนบอลชัยนาทเองนะครับช่วยเป็นแรงใจให้กับทีมบ้านเกิดนะครับแล้วก็นักกีฬาจะเล่นเต็มที่นะครับเล่นให้สนุกนะครับแล้วก็ใจแฟนบอลนะครับสำหรับปีหน้าครับ
ครับ ในสภาวะดิถีขึ้นปีใหม่ปี 2556 ที่จะมาถึงนี้ ผมนะครับขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรา ชาวจังหวัดชัยนาท เคารพนับถือนะครับได้โปรดดลบันดาลให้กับ แฟนฟุตบอล ทีม chainat FC นะครับได้พบกับความสุขความเจริญความสมหวัง คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคิดว่า พวกเราอยากเห็นทีมชัยนาท ได้ถ้วยใดถ้วยหนึ่ง ก็ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนานะครับแล้วก็ให้ปี 2556 นี้เป็นปีที่ดีสำหรับ แฟนฟุตบอลชาวชัยนาททุกคนและขอให้มีความสุข ทั้งตลอดปีแล้วก็ตลอดไปครับ